สวัสดีค่ะ วันนี้มุกจะพามาพบกับช่องวง Channel นะคะ โอเค วันนี้นะคะมุกก็ซื้อเอ่อ ผลิตภัณฑ์มาหนึ่งอย่างนะคะ คืออยากกินปลากระป๋องไงยำปลากระป๋องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าด้านในของ สิ่งนี้มันใช่ปลากระป๋องหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นแค่ ปลาในน้ำเกลือนะคะ คือที่นี่เขาจะมีทั้ง ปลากระป๋องผสม ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ปลาน้ำเกลือนะคะ ที่ผสมเครื่องเทศพริกไทยนิดนึง แล้วก็ ปลาทูน่านะคะ ซึ่งจะแยกกันทั้งหมดนะคะ แต่ละอย่างรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่เจนจัดในการอ่านภาษานะคะ รัสเซียเราก็ต้องมารุ้นเอานะคะ สำหรับยี่ห้อนี้นะคะ สังเกตนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นปลากระป๋องไหมนะคะ เดี๋ยวมุกจะเปิดให้ดู โอเค นี่นะคะ โอ้ว้าว มันเป็นปลากระป๋องค่ะ มันก็คือปลาที่อยู่ในกระป๋องนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ โอเค ผ่านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุกจะอธิบายเลยละกันนะคะว่าถ้าใครมาประเทศรัสเซียนะคะ ถ้าคุณพี่อยากกินปลากระป๋องนะคะ โปรดดูนะคะ ฉลากด้านหน้านี้ ถ้าคุณพี่อ่านภาษารัสเซียไม่ออกนะคะ ก็ดูภาษาอังกฤษที่มี ผักตรงนี้นะคะ มะเขือเทศ บีทรูทนะคะ แล้วก็ พริกหยวกนะคะ ตรงนี้มันก็จะผสมเข้าไปในเนื้อปลากระป๋องทั้งหมดเลยนะคะ พยายามว่าให้สังเกตดูว่ามีมะเขือเทศไหม ถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ มันจะมีทั้งที่เป็นรูปมะเขือเทศ และที่เป็นรูปเครื่องเทศต่างๆนะคะ มันจะแยกกันทั้งหมดนะคะ ตอนนี้มุกก็เสี่ยงซื้อมานะคะ ถ้าคุณพี่อยากกินนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ให้แล้วก็เป็นปลากระป๋องคล้ายๆประเทศไทยนะคะ คือประเทศไทยมันก็จะมีแค่ซิเล็กทูน่าใช่ปะแล้วก็ ปลาในน้ำเกลือ แล้วก็ปลาในปลากระป๋อง แล้วก็ปลาชูชีเนาะ ราดพริกแค่นั้น แต่ที่นี่มันจะมีหลาย section มากนะคะ เออ ยี่ห้อนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีหลาย ตัวผสมมากนะคะ แต่คือไอตัวที่ผสมต่างๆน่ะ มันไม่มีซอสมะเขือเทศไง คือที่ต้องการกินคือซอสมะเขือเทศ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากกินนะคะ น้องๆอยากกินนะคะ ก็ให้หาซื้อที่มีรูปมะเขือเทศแบบนี้นะคะ แล้วด้านในจะก็จะพบกับซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผักต่างๆนานามากมายแบบนี้นะคะ รับรองจะไม่ซื้อผิดแน่นอนนะคะ คุณจะไม่เสียตังค์ฟรีนะคะ ในการซื้ออะไรมากินผิดๆแน่นอน ถ้าใครเอ่ออยู่ที่นี่ก็ติดตามคลิปของมุกนะคะ หรือใครเพิ่งมาหรือใครหรือใครที่แบบ อยากกินหวานแต่ก็แบบไม่อยากเสียเงินนะ ไม่อยากเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งกระป๋องเนี่ยก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ ราคาหก ห้าสิบหกสิบถึงเจ็ดสิบถึงเป็นร้อยบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ซึ่งเราก็จะนะช่วงโควิดก็ประหยัดประหยัดนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากกินปลากระป๋องก็ซื้อนะคะ ปลากระป๋องปลานะคะ ที่เป็นรูปปลา มันจะมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูนะคะ สังเกตกระป๋องให้ดี ไม่ใช่มีแต่เฉพาะปลากระป๋องนะคะ อาหารกระป๋องเขามีทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อไก่ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ให้เลือกที่เป็นรูปปลานะคะ และรูปมะเขือเทศแบบนี้คุณจะได้กินปลากระป๋องแบบไทยนะคะ แล้วเอามายำกับ พริกนะคะขี้หนู แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้กินปลากระป๋อง บีบมะนาวนิดนึง โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะ ก็ โปรดกันช่วยกันติดตามด้วยนะคะ ว่าวันหลังมุกจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย